มันออกไข่เป็นทองคำด้วยนะ ไปหากันดีกว่าโอ้ยกล้อเลยใช่ไหมอุ้ยไปแล้วไปแล้ว มันกำลังจะไปแล้ว มันต้องนำทางเราไป ตามรอยเจ้าเป็ดไป อ๋อมันจ้องปลาอยู่อ่ะปลาอยู่เหรอ อุ้ยเป็ดขี้ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้น้องภพมาขี่จักรยานที่บึงเหรอครับ
ใช่
ไปเลย จะไปไหนครับจะไปไหนครับลูก
กี่ล้อลอยอ่ะ
โอ้ยน้องภพครับที่บึงอะจำได้ไหมตอน2 ขวบอะน้องภพเคยมาแล้วมันมีเป็ดอยู่ฝูงนึง จำได้ป่ะ
เราจำได้
เดี๋ยวเราจะไปหาเป็ดฝูงนั้น เพราะว่าเขาบอกว่าเป็ดพวกนั้นอะมันออกไข่เป็นทองคำด้วยนะ เฮ้ยไปหากันดีกว่าโอ้ยกล้อเลยใช่ไหมโหมีท่อด้วยวันนี้ <laughs> ท่อซิ่ง หนูจะไปไหนครับหนูจะไปไหน จะไปที่ไหน
เออ เป็ด จำได้ว่าเป็ดมันอยู่ตรงมันต้องลงไปแล้วมันก็จะเจออ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม อยู่แถวนู้นใช่ไหมอยู่แถวเคยักษ์ก็เหรอ
ใช่หนูรู้ ใช่หนูจำได้
อ๋อเหรอ เฮ้ยไปงั้นตามไปค่อยๆนะแม่ตามไม่ทันหรอก
โอเค
ค่อยๆขี่ค่อยๆขี่ หนูจำได้ว่ามันอยู่แถวนู้นใช่ไหมอ้าว
วงเวียน
วงเวียน ไอ้ตาเลยโอ้โหยกล้อด้วย ยกล้อไม่พอวันนี้มีท่อซิ่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ระวังนะครับลงเนินครับ
<laughs>
อยู่แถวนี้ไหม
เออจำได้
ตอนนั้นเราเคยมาโยนขนมปังให้มันด้วยล่ะใช่ไหมแล้วมันมีฝูงหนึ่งเลยอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวจำได้ว่ามันอยู่ตรงนั้นมันก็หายอ่ะ
โอ้ใช่ใช่เขาก่อนแม่จำได้ว่ามันอยู่แถวเนี้ยแถวก้อนหินตรงนี้เนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ที่มันมีต้นไม้อันนั้นน่ะเออ
ใช่เลยเอ๋แต่ตอนนี้ทำไมมันไม่มีแล้วล่ะ
มันน่าจะตายไปเลยมั้ง
เหรอ
หนูไม่รู้อ่ะ
ตายแล้วเหรอทำไมตายเร็วจัง เอ๊ะ
เอ้าน้ำบ่อเดิมยังอยู่เนี่ย
อ๋อตรงนี้มันเป็นแอ่งอยู่แล้วโอ้ เอ๊ะหรือว่าจระเข้มันกินไปแล้วอ่ะ โอ้ตัวใหญ่มากกินเป็ดหมดทั้งฝูงเลยหรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่มั้ง
แต่พื้นที่บึงเราพอมาดูสิพื้นที่มันกว้างใหญ่มากเลยนะโหแม่ว่าเป็ด
แล้วใครทำเลย
<laughs> กิ่งไม้มันร่วง อุ้ยแม่ว่าเป็ดอะอยู่ไปทั่วแหละน้องภพว่าไหมมันไปทั่วเลยนะดูแล้วเนี่ย เยอะแยะเลยอะแล้วเราจะไปตามหาตรงไหนดีอะ
อ๋อ
หืม
ไปตรงสนามเด็กเล่นไหม
ตรงสนามเด็กเล่นตรงฝั่งนู้นน่ะเหรอ
ใช่ใช่
แต่ระหว่างนี้เราก็ต้องดูแบบพวกร่องรอยมันหน่อยเนาะเราจะได้ไปถูกนะครับ
โอเคแต่สนามเด็กเล่นมันอยู่ตรงนู้น
ว่าไง
เห็นมันอยู่ตรงนู้น
เห็นเหรอ เหรอจริงเหรออยู่ตรงนู้นเหรออยู่ตรงหาดทรายเปล่า
ใช่อยู่ตรง
จริงป่ะ
จริง
เฮ้ยงั้นไปดูกันไหมน้องภพ
ไป
ไปมันดุมๆอยู่เอ๊ะมันจะเป็นฝูงเป็ดหรือว่ามันจะเป็น ฝูงอะไรอ่ะ
ฝูงจระเข้
<laughs> ไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นฝูงเป็ดจริงหรือเปล่า แต่ตอนนี้มีเนี่ยฝูงเรือถีบเต็มเลยครับมีคน
เมื่อกี้ไปกลับรถ
ออกกำลังกายตอนเช้าใช่ไหมแม่
ใช่
วิ่ง
รถมันไต่ถังได้เอ้ยใหญ่
ป๊าบอกอยู่ตรงหาดทรายเหรอเฮ้ยแม่ก็เห็นแวบๆแต่มันจะใช่หรือเปล่า ใช่เป็ดฝูงที่มันออกไข่หรือเปล่า
ขายผลไม้
โอ้เขากำลังขายผลไม้พอดีเลยเราหิวปะ หิวไหม
ไม่หิว
อ่ะยังไม่หิวเหรอ จะได้อุดหนุนแม่ค้าเขาหน่อย แม่ค้าเขามีผลไม้เยอะ <laughs> ตกล่องไปแล้ว ฮึบต้องใช้แมคโครไหม
นี่มันต้องเป็นทางนี้ก่อนมันถึงจะได้
<laughs> ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ แม่กลัวมากเลยกลัวมันจะไหลลงไป โอ้โห ไป กันเลยโอ้โห
นี่ก็ ขอใส่ท่อใหม่แป๊บมันไม่ได้ยินเสียงเลย
เหรอก็ดีแล้วไม่ต้องเสียงดังมากหรอกเราจะทานตามเป็ดทันไหมเพราะว่า <laughs> น้องภพแวะใส่ท่อแป๊บหนึ่ง <laughs> อุ้ยข้างหน้าแม่เห็นเรือด้วยอ่ะ
จำได้ว่าเป็นฝูงนี้ไม่อยู่ตรงนั้น
หรอ ฝูงอะไรฝูงอะไร
ฝูงเป็ด
ฝูงเป็ด
ใช่
เรียกว่าฝูงลิง
ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยเขามีน้ำอยู่ในนี้ด้วยล่ะอุ้ยเจอแล้ว
เอ้ย
เจอแล้วเจอสองตัว นี่ไง
สวัสดีเพื่อน
ป๊าป๊าตาดีจริงๆเลยอ่ะ
อ้าว
นี่ไง เห็นเป็ดอยู่สองตัว
สวัสดีเพื่อน
เอ้าและเพื่อนๆของพวกเจ้าอยู่ไหนล่ะ ใช่ไหม
ว่ายังไงเอ้ยไม่ใช่นก
ไหนโอ้อันนู้นมันนกอันนู้นมันนกนี่เป็ดตรงนี้อยู่สองตัวเดี๋ยวไปหาเป็ดก่อนถามก่อน พวกเจ้าใช่ไหมเนี่ยที่ไข่เป็นทองคำใช่ปะ ที่เขาบอกว่าเนี่ยพวกเจ้าใช่ปะไข่เป็นทองคำโอ้ฝูงนี้นี่แหละเอ๊ะแต่ทำไมเหลือแค่สองตัวแล้วล่ะ แล้วตัวที่ไข่เป็นทองคำเนี่ยจะใช่เจ้าสองตัวนี้ไหม ใช่ปะเนี่ย อุ้ยอุ้ยมันเดินไปแล้ว โอ้
มันน่าจะไปช่วยหามั้งนี่
นี่รอยเท้าเป็ดน้องพบดูสิรอยเท้าเป็ดจะเป็นแบบนี้นะเห็นปะนี่เราต้องสังเกตไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องตามหาเป็ด
เจอ
ป๊าป๊าตาดีป๊าป๊าตาดีมากเลยใช่แล้วนี่ไงเนี่ยเจ้าเป็ดสองตัวเนี่ยแต่ว่ามันมีฝูงมันนะมันต้องมีเยอะกว่านี้อ่ะ
บ๊อบหายไปไหนหมดอ่ะ
มันอาจจะตายไปบ้างก็ได้ลูกมันอาจจะตายไปบ้างก็ได้ลูกเฮ้ยปลาอ๋อมันจ้องปลาอยู่อ่ะปลาอยู่เหรอ
เฮ้ย
อุ้ยเป็ดขี้ <laughs> เป็ดขี้เอ๋แล้วตัวไหนล่ะที่มันไข่เป็นทองคำเนี่ยเราจะได้เฝ้ารอมันจนกว่าไข่มันจะออกอ่ะ ตัวไหนนะไข่เป็นทองคำเนี่ยหรือว่าตัวที่มันตายไปแล้วหรือเปล่าก่อนหน้านั้นมันมีประมาณ7ตัวปะ5ตัว7ตัวประมาณเนี้ยเหลือแค่นี้เองโง่ โอ้ยดูเดินแก่แล้วเปล่า เดินอืดๆ <laughs> เป็ดแมนดารินบ้าใช่ไหม ดูดิสองตัวเนี้ยมันอยู่ที่บึงนี่เลยนะ
มันน่ารัก
แต่แม่ว่านะมันอาจจะแบบว่าเจ้าตัวอื่นมันอาจจะอยู่ตรงอื่นก็ได้นะตัวที่ไข่เป็นทองคำอ่ะมันจะต้องแบบว่ามีลักษณะยังไงเนี่ย เจ้าเป็ด อุ้ยไปแล้วเหรอ อุ้ยจะไปแล้วเหรอ อุ้ยหนีเราแล้วอ่ะเอ้ยตูดสายใส่ตูดดึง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  น่ารักไหมน้องภพเป็ดน่ารักเนาะ
น่ารัก ใช่
นี่ในที่สุดเราก็เจอโหป้าตาดีมากเลยตอนแรกแม่คิดว่าจะวนไปทางนู้นเลยนะเพราะว่าเคยเห็นมันอยู่ตรงนู้นนะตรงศาลาเก้าเหลี่ยมตรงนู้นอ่ะ
ไปทั่ว
มันก็ไปทั่วแหละอู้ดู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 โอ้นกกระยางนกกระยางสีขาวเอเราจะได้ไข่ทองคำจากเป็ดได้ยังไงดีนะ เราต้องทำให้มันขี้หรือเปล่าเมื่อกี้มันก็ขี้ออกมานะแต่มันไม่มีไข่อ่ะ
ตัวแสดง
เราจะต้องเฝ้ารอจนกว่าไข่มันจะออกอะครับเฝ้ารอจนกว่าไข่ทองคำมันจะออกมาเราอยากได้ไข่ทองคำสักฟองเดียวแค่นั้นแหละเราจะได้เอาไปฟักไงเราไม่ได้เอาไข่ทองคำไปขายนะแต่เราจะไปฟัก
ใช่ เอ้ย
ทำไมลูก
มันยืนบนก้อนหิน
ใช่แล้วก็ยาวอยู่บนก้อนหินตรงนู้นเลย เราจะเอาไข่ทองคำไปฟักมันจะได้ออกมาเป็นลูกเป็ดให้เราเลี้ยงป่ะ
แล้วเป็ดอะมันบินได้ไหมเนี่ย
ได้สิแต่ว่ามันจะบินต่ำมากนะมันจะบินแบบตอกแตกตอกแตกตอกตอกแตกตอกแตกตอกแตกอะไรอย่างเงี้ยครับ บินแบบค่อยๆเถือกเถือกเถือกอุ๊ย เอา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  อ้าวเจ้าเป็ด อย่าเพิ่งไปมาคุยกันก่อนว่าตัวไหนที่ไข่บอกเราหน่อยสิแล้วไข่ไว้ตรงไหนอะ
เอ้าทำไมหัวมันไม่เปลี่ยนอ่ะ
ทำไมหัวเปียกอ๋อเพราะว่าขนไงขนมันจะเป็นแบบว่าเคลือบไว้แล้วมันไม่เปียกง่ายๆหรอกลูกพวกเนี้ยตัวมันไม่ซับน้ำนะ ฮะอะไรเหรอ มาทางนี้เหรอเจอเหรอ มองเห็นเหรอว่าไข่อยู่ลอยอยู่ในน้ำป่ะ
ป๋าไม่รู้หรอก
อ้าวแล้วยังไงแล้วยังไงทำไมต้องมาตรงนี้โอ้รอเหรอ
ต้องรอ ใช่รอดูว่ามันจะไปทางไหน
แต่แม่หนูจำได้หนูว่ามันน่าจะไป
อ๋อ ว่า
ไข่ตรงก้อนหินนู้นมั้ง
เหรอ
ใช่
มันมีทำไมอ่ะ
มันน่าจะเอาแอบคนไว้อะ
หนูเห็นรอยเท้ามันเดินไปทางนู้นเหรอที่แม่บอกให้ดูรอยเท้าเป็ดเมื่อกี้ใช่ปะเอ๊ะหรือว่ามันจะขึ้นไปไข่บนเรือเนี่ย
โอ้มันจะกระโดดขึ้นไปเลยเหรอ
เอาเป็ดมันก็กระโดดได้นะ
แต่แม่ที่หนูว่ามันน่าจะไปไข่ตรงนู้นมันน่าจะเอาแอบคนไว้อะ
เหรอเดี๋ยวจะดูยังไงดีอะว่ามันไปไข่ตรงไหนอะอุ้ยบุ้งบุ้งดูอุ้ย
ปลาเยอะ
ปลาเยอะมาก
เดี๋ยวลองไปดูไหม
เออรอดูสิ
มันนำน่าจะนำ
อุ้ย มันกินอะไรมันกินอะไร ตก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 นี่ก็รอยเท้าเป็ดนะเนี่ยมันเดินเดินกันอยู่เนี่ย
ใช่
อุ้ยเราต้องดูรอยเท้ามันไปเอ้ยอาจจะไข่อยู่ใต้น้ำก็ได้นะนั่นนะก้อนหินอย่างนั้นนะเนี่ยที่เรามองเห็นเนี่ยน้องภพ
เอ้ย
หนูป้าแต่หนูว่ามันน่าจะไปไข่ตรงนั้นน่ะ
เหรอนี่ไง
โหรอน้องภพรู้ได้ไงพูด
ป้าว่านะ
ฮะ
เดี๋ยวมันน่าจะไปนี่แน่
เดี๋ยวมันจะไปไข่เลยเหรอไข่ใหม่ๆสดๆอุ้ยไปแล้วไปแล้ว
จะไปนำจะอุ้ยตกใจดูนี่ไปแล้วใจเย็น
ไปแล้ว ใจเย็นใจเย็น
ป้าว่า
มันกำลังจะไปแล้วอุ้ย มันอยากจะขึ้นอุ้ยโอ้มันกินอะไรน่ะมันต้องนำทางเราไป
มันต้องนำทางเราไป
ค่อยๆเดินนะค่อยๆเดิน
เจ้าเป็ดน้อย
ดูดู ดูดู
จงบอกข้าเถิด
ดูดู ดู
แม่เมื่อกี้มันกัด
อุ้ย
มันชี้ตรงนู้นอ่ะ
อ๋อมันชี้
เห็นไหม
โอ้ย
ใช่
เดี๋ยวน้องพบเดี๋ยวน้องภพเดี๋ยวใจเย็น
มันไปแล้วจริงๆด้วย อุ้ยมันกำลังนำเราไปตามรอยเจ้าเป็ดไป
มันจะสุดทางแล้ว
หรือว่า มันจะสุดทางตรงนี้หรือเปล่าน้องภพอุ้ย อุ้ย หรือว่ามันจะ
มันน่าจะอยู่หลังก้อนหินมั้ง
เหรอเฮ้ยเพราะว่าเป็ดมันมาหยุดที่ตรงนี้เหรอเอ๊ะเพื่อนๆลองมองในกล้องสิ
ใช่ ใช่
ว่ามันอยู่ตรงไหนอะ แล้วก็ต้องเจอแล้วฮะ
อะไรอ่ะ
โอ้โห โห นั่นไงเมื่อกี้เจ้าเป็ดมันเดินมาบอกทางเราจริงๆด้วย
มันมาหยุดตรงนี้แล้วมันก็อยู่ชะงักเลย
โอ้ มันมาอยู่ตรงนี้
อ้าว ไม่มีเสียง
ไม่มีเสียงเพราะว่า
มันเป็นไข่
มันเป็นไข่อะ
เราต้องเอาไปฟัก
ใช่เราต้องเอาไปฟัก
เอ้ยป้าฟักดูไหม
อุ้ยอย่าไปแกะดิ
เราต้องฟักก่อน
ถ้าแกะแล้วเดี๋ยวมันจะแบบว่าลูกมันยังไม่ทันโตเลยแกะแล้วมันจะออกมาเป็นไข่ดาว <laughs> แล้วมันเป็นสีอะไรเนี่ยลูกน้องภพ
ออกมาเป็นไข่
สีทอง
สีทองก็แสดงว่ามันไข่เป็นทองคำจริงๆอ่ะ อุ้ยไม่รู้ตัวใดตัวหนึ่งนี่แหละ
เนี่ยเมื่อกี้มันอยู่ตรงเนี้ย
น้องภพเก็บไข่ไปลูกเดี๋ยวเราจะเอาไปฟักกัน เนอะไปฟักแล้วทีนี้เนี่ยไอตัวนี้นี่แหละป๊าที่เราจะเลี้ยงมันน่ะน้องภพและไอตัวนี้มันก็จะไข่เป็นทองคำเหมือนแม่มันเลยใช่ปะ แล้วเราค่อยเอาทองคำไปขายอีกทีนะ <laughs> หรือไม่แน่นะไข่ทองคำเนี่ยมันฟักออกมามันจะเป็นสมบัติหรือเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่เราเอาตัวนี้ไปฟักก่อนเรายังไม่แกะมันโอเคไหม
เฮ้
เก็บไว้ลูกอู้เราได้ไข่ทองคำหนึ่งฟองแล้ว
เดี๋ยวเราไปขับจักรยานเล่นกัน
เหรอจะไปแล้วเหรอได้ไข่ปุ๊บไปเลยเหรอโอ้โหแล้วเราจะไม่เลี้ยงเป็ดมันเหรอเป็ดอะเมื่อกี้เหมือนมันจะกินพวกเศษอาหารวันก่อนที่เราเคยให้ขนมปังเนาะ แต่วันนี้เราไม่มีโอ้ย วันนี้เราไม่มีขนมปังมา
ฮัลโหล
นี่คือไข่ของเจ้าใช่ไหม จริงด้วยอ่ะน่าจะใช่มันบอกกับกาแปลว่าใช่ใช่ แต่จำน้องภพจำรอยเท้าเป็ดไว้นะจำไว้นะครับคราวหน้าเนี่ยถ้าเราไปเจอแบบนี้อีกอ่ะเราอาจจะได้ไข่ทองคำแบบนี้มาอีก
ใช่
เย่ได้แล้ว มาไข่อยู่ข้างเรือนี่เองตอนแรกแม่คิดว่าจะต้องไปหารอบบึงเลยนะกะว่าโอ้โหตะเวนรอบบึงแน่ๆเลยอ่ะขอบใจมากนะเจ้าเป็ด bye bye ก่อน bye bye เราไม่มีอะไรให้วันนี้เดี๋ยววันหน้าค่อยเอามาให้
มันมีรอยน้ำด้วยอ่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปขี่จักรยานกันต่อดีกว่าแล้วอย่าลืมเก็บไข่ไว้ดีๆล่ะไปเลย